ขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาล คงไม่มีใครอยากก้ำกายเข้าไปเฉียดใกล้หากไม่มีความจำเป็น เพราะสถานที่แห่งนี้มีไว้สำหรับผู้คนที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย ผู้คนที่เข้าไปสัมผัสกับโรงพยาบาลส่วนใหญ่ จึงมักจะได้พบกับภาพอันน่าสลดหดหู่มากกว่าภาพแห่งความยินดีปรีดา คืนสยอง ประการหลังนี้ถึงจะมีบ้างแต่ก็น้อยเต็มที อย่างเช่นกรณีของการเกิด อาจเป็นความปิติยินดีของผู้ให้กำเนิดชีวิตใหม่ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่เริ่มต้นในโรงพยาบาลเช่นกัน แต่หากจะเปรียบกับความสูญเสีย ซึ่งมีอยู่มากมายในโรงพยาบาลแล้ว คงเทียบกันสัดส่วนไม่ได้ถึงครึ่ง ดังนั้นผู้ที่เข้าไปสัมผัสกับโรงพยาบาลโดยทั่วไป จึงถูกมองว่ามีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะกับตนเอง หรือบุคคลอันเป็นที่รักมากกว่าเรื่องดี ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีอยู่เพียงประการเดียวดังที่กล่าวมาแล้ว เหตุการณ์ที่จะขอเสนอในต่อไปนี้ ก็เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเช่นกัน หากแต่เป็นเหตุการณ์ชวนระทึกขวัญอันเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางวิญญาณ ที่เกิดขึ้นจนผู้สัมผัสโดยตรง อย่างคุณเบญจพร ตัวแทนบริษัทประกันภัยยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของเมืองไทย จนต้องจดจำตราบชั่วชีวิตของเธอ ย้อนไปคืนสยองขวัญอันเป็นที่มาของเรื่องราวทั้งหมด เกิดขึ้นเมื่อคราวที่คุณเบญจพรได้รับการแจ้งจากครอบครัวของคุณชัยชิต ขอสงวนนามสกุล ลูกค้าผู้เอาประกันภัยของบริษัทที่คุณเบญจพรทำงานอยู่ว่า คุณชัยชิตได้รับอุบัติเหตุเสียชีวิต ให้รีบไปช่วยดำเนินการกรมธรรม์ ซึ่งคุณชัยชิตเป็นผู้ซื้อเอาไว้กับคุณเบญจพรเมื่อหลายปีก่อน ด้วยความที่คุณเบญจพรต้องการให้ทางครอบครัวของคุณชัยชิต ได้เห็นว่าทางบริษัทประกันไม่ได้นิ่งดูดายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมที่จะปฏิบัติตามสัญญาที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ เธอจึงรีบติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของท้องที่ เพื่อรับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคุณชัยชิต ขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนเศษ หลังจากที่คุณเบญจพรได้พูดคุยกับร้อยเวรเจ้าของคดี จนทราบรายละเอียดเบื้องต้นพอสมควรแล้ว เธอจึงตัดสินใจเดินทางออกจากบ้าน ย่านหลักสี่บางเขน กทม ไปยังโรงพยาบาล ซึ่งถูกระบุไว้ว่าได้รับศพของคุณชัยชิต ไปทำการผ่าชันสูตรหาสาเหตุการตาย เพื่อประกอบในการพิจารณาคดีตามกฎหมาย เธอคิดว่าคงจะได้พบกับคนในครอบครัวของคุณชัยชิตที่นั่น เนื่องจากครอบครัวคุณชัยชิตเป็นลูกค้าของบริษัท หลายคน และมีความสนิทสนมกับตัวเธอมากพอสมควร การเดินทางไปอย่างทันท่วงทีเช่นนี้ น่าจะสร้างความไว้วางใจจากครอบครัวลูกค้าได้ดีวิธีหนึ่ง คุณเบญจพรเดินทางมาถึงโรงพยาบาลที่รับศพคุณชัยชิตไว้เมื่อเวลา ตีหนึ่งเศษ เมื่อไปถึงก็ได้ทราบจากโรงพยาบาลว่า ศพของคุณชัยชิตได้ถูกนำไปเก็บไว้ที่ห้องดับจิตด้านหลังโรงพยาบาล และญาติผู้เสียชีวิตได้ไปรออยู่ที่นั่นด้วย คุณเบญจพรจึงตัดสินใจเดินไปยังด้านหลังของโรงพยาบาลเพื่อหาห้องดับจิต โดยคิดว่าคงจะได้พบกับญาติของคุณชัยชิตรออยู่ที่นั่น แต่เนื่องจากขณะนั้นเป็นเวลาดึกมากแล้ว เจ้าหน้าที่ซึ่งที่เคยคลาคล่ำอยู่ในช่วงกลางวัน ก็ไม่มีหลงเหลือให้แม้แต่สอบถามแม้แต่คนเดียว เธอจึงพยายามเดินหาห้องดับจิตอันเป็นจุดหมายแต่เพียงลำพัง หลายนาทีผ่านไปคุณเบญจพรก็ยังไม่พบห้องดับจิตของโรงพยาบาลแห่งนี้ บริเวณด้านหลังของโรงพยาบาลมีแต่เพียงความว่างเปล่าที่เงียบสงัด แต่ก็ยังดีที่อยู่ว่ามีไฟฟ้าตามรายทาง ยังติดสว่างไสว ทำให้บรรยากาศซึ่งน่าจะชวนหวาดหวั่นกลับดีขึ้น และไม่ทำให้คุณเบญจพรรู้สึกพรั่งพรูแต่อย่างใด หลังจากเดินลัดเลาะเสาะหาอยู่หลายอาคาร ในที่สุดคุณเบญจพรก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งยืนสูบบุหรี่อยู่ที่โคนต้นไม้หน้าอาคารชั้นเดียวหลังเล็ก เธอจึงเดินเข้าไปสอบถามว่าห้องดับจิตของโรงพยาบาลอยู่ตรงไหน ชายผู้นั้นยิ้มให้เธออย่างมีไมตรี แล้วชี้ไปยังอาคารหลังเล็กที่อยู่เบื้องหน้า คุณเบญจพรจึงกล่าวขอบคุณและมุ่งตรงไปยังอาคารหลังนั้น ซึ่งด้านหน้าเปิดไฟสว่างไสวจนเหมือนมองทุกอย่างรอบตัวได้ถนัดชัดเจน ส่วนประตูที่ใช้สำหรับผ่านทางเข้าออก ตัวอาคารถูกแง้มเอาไว้เล็กน้อย คุณเบญจพรจึงผลักออกและแทรกตัวเข้าไป ภายในขณะเดียวกันนั้น สายตาก็สัมผัสกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งสงบนิ่งอยู่ที่ม้านั่งตัวยาว ตรงหน้าห้องที่ติดป้ายเอาไว้ว่าห้องชันสูตรศพ ทันทีที่เห็น คุณเบญจพรก็จำได้ดีว่าหญิงสาวคนนี้เป็นลูกสาวของคุณชัยชิตผู้เสียชีวิต เธอจึงตรงไปนั่งเคียงข้าง และสอบถามถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งถามถึงญาติคนอื่นๆที่น่าจะเดินทางมาที่โรงพยาบาลพร้อมกัน เด็กสาวคนนั้นได้แต่นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วบอกว่าตอนนี้แม่กับพี่ชายของเธอยังอยู่ที่สถานีตำรวจ กำลังจะกลับมาในไม่ช้านี้ คุณเบญจพรจึงพยายามพูดปลอบใจเด็กสาวที่เพิ่งสูญเสียพ่ออันเป็นที่รักไป ขณะเดียวกันก็พยายามมองหาเจ้าหน้าที่ประจำห้องดับจิตแต่ก็ไม่พบ ครู่ต่อมา คุณเบญจพรจึงขอตัวเดินออกไปโทรศัพท์ที่อาคาร ซึ่งตั้งอยู่ถัดไป แต่ในขณะที่กำลังเดินทางออกจากตัวอาคารห้องดับจิตนั้น เธอก็ได้พบกับภรรยาคุณชัยชิตผู้ตายและลูกชายคนโต ซึ่งกำลังเดินสวนมาพร้อมกับร้อยเวรเจ้าของคดี จึงหยุดพูดคุยกันครู่หนึ่ง แล้วพากันหวนกลับเข้าไปยังห้องดับจิตอีกครั้ง การกลับเข้ามาในตัวอาคารห้องดับจิตครั้งนี้ ทำให้คุณเบญจพรรู้สึกแปลกใจมาก เมื่อพบว่าบัดนี้ภายในอาคารหน้าห้องชันสูตรศพที่เธอเพิ่งออกมาเมื่อครู่ มีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีร่างของหญิงสาวซึ่งเป็นลูกของคุณชัยชิต ซึ่งเธอเพิ่งจะพูดคุยอยู่ด้วยก่อนหน้านี้ คุณเบญจพรเล่าว่า ตอนนั้นเธอเองรู้สึกชาว่าไปทั้งตัว เพราะไม่มีทางที่หญิงสาวคนนั้นจะหายไปไหนได้ ก็ในเมื่อตัวของเธอเพิ่งจะคล้อยหลังออกไปเมื่อไม่นานมานี้เอง เธอไม่มีโอกาสรู้แม้กระทั่งว่าขณะนั้นเธอกำลังหน้าซีดปากสั่น เนื้อตัวร้อนวูบวาบ ไปกับภาวะที่อาจเรียกได้ว่าหวาดหวั่นจนขนลุกเกรียวไปถึงสันหลัง แต่เธอยังไม่ได้ปริปากออกมาแม้แต่คำเดียว กระทั่งเมื่อประตูอาคารถูกเปิดผ่าออก เพราะปรากฏของเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตในชุดสีเทาสองคน ทั้งหมดจึงถูกนำเข้าไปยังห้องชันสูตรศพ เพื่อดูศพก่อน จะตัดสินว่าฝากไว้ที่โรงพยาบาลก่อน หรือจะดำเนินการประกอบพิธีทางศาสนาเลย เนื่องจากครอบครัวของคุณชัยชิต ผู้ตายเป็นอิสลาม จะต้องทำพิธีศพให้เสร็จสิ้นภายใน 24 ชั่วโมง คุณเบญจพรเล่าว่า ในวินาทีที่ก้าวเข้าไปยังห้องชันสูตรศพ และเจ้าหน้าที่ได้เปิดผ้าคลุมออกให้ดู เธอก็แทบหัวใจหยุดเต้นไปกับภาพที่เห็นเบื้องหน้า ไม่ใช่เพราะความน่าสยดสยองของศพคุณชัยชิต ที่แหลกเหลวแทบไม่มีชิ้นดี อันเป็นผลมาจากอุบัติเหตุร้ายแรง ที่พรากชีวิตเขาไปจากครอบครัวลูกเมีย หากแต่สิ่งที่เห็นก็คือ ภายในห้องชันสูตรศพในขณะนั้น มีศพวางอยู่เรียงรายอยู่บนเตียงสเลถึง3ศพด้วยกัน ศพหนึ่งคือร่างของคุณชัยชิต ซึ่งเธอรู้ทีแต่แรกแล้วว่าได้เสียชีวิตลง ศพที่สองคือร่างของชายที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ใต้ต้นไม้หน้าอาคารห้องดับจิต ซึ่งเธอได้เข้าไปสอบถามทางจากเขา และศพที่สามก็คือร่างของหญิงสาวผู้เป็นบุตรสาวของคุณชัยชิตเอง และเป็นคนเดียวกับที่เธอเพิ่งนั่งคุยด้วยเมื่อสักครู่หนึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที คุณเบญจพรไม่อาจถ่ายทอดความรู้สึกของเธอได้ในขณะนั้น ได้รู้เพียงว่ามาระทึกขวัญเจียนสติจะแตกเพียงใด เมื่อเจอเข้ากับเหตุการณ์สยองถึงเพียงนี้ ความรู้สึกสุดท้ายที่เธอจำได้ก็คือ รู้สึกอาการหน้ามืด วิงเวียน ไร้สิ้นเรี่ยวแรงที่จะพยุงร่างให้ยืนได้อีกต่อไป เธอกรี๊ดดังลั่นจนทุกคนหันมามองเป็นทางเดียว จากนั้นสติก็ดับวูบลงโดยไม่รับรู้อะไรอีกเลย จนกระทั่งเธอได้มากลิ่นแอมโมเนียโชยเข้าจมูกจนแทบสำลัก บนม้านั่งตัวยาวหน้าห้องชันสูตรนั่นเอง สิ่งที่คุณเบญจพร ตัวแทนสาวของบริษัทประกันภัย ประสบพบเจอมาในครั้งนี้ ได้รับการบ่งบอกเล่าจากปากของเธอเอง ภายหลังจากพิธีการทางศาสนา ในงานศพของคุณชัยชิต และบุตรสาวผ่านพ้นไปได้3 วัน เธอกลับมาอีกครั้ง เพื่อมาช่วยดำเนินการมอบเงินก้อนหนึ่ง ให้กับครอบครัวที่เหลืออยู่ของผู้ตาย ตามสัญญากรมธรรม์ที่คุณ ชัยชิตได้ทำไว้ ก่อนน่าจะเสียชีวิตไปเพราะอุบัติเหตุร้ายแรง พร้อมกับบุตรสาวผู้เป็นที่รักในคืนนั้น
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเหล่าวิญญาณทุกดวง ขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี หากเพื่อนๆท่านใดชอบ หรือมีข้อติชม สามารถแสดงความเห็นได้ที่ใต้คลิป ทางเรายินดีรับฟังทุกประการค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ